ท่านผู้ฟังมาฟังเรื่องของการผลักดันโครงการ ITD ส่งเสริม SME เกษตรไทยสู่โลกยั่งยืน พร้อมกับเปิดโอกาสศึกษาดูงานญี่ปุ่นค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นเดินหน้าในการผลักดันโครงการ Smart Agritech to the Sustainability Business นะคะเพื่อยกระดับ SME เกษตรไทย ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกอย่างยั่งยืนค่ะ โดยสนับสนุนให้สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD เนี่ยนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็มุ่งเน้นการพัฒนาและก็เสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตรนะคะ เกษตรอินทรีย์ เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน โดยในโครงการได้มีการคัดเลือกผู้ประกอบการภาคเกษตรที่มีศักยภาพสูงจาก สี่ ภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ทั้งภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และก็ภาคกลาง ทั้งหมด แปด รายนะคะ ที่จะได้รับโอกาสพิเศษในการศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรที่ทันสมัยจากญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเชี่ยวชาญ ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตรและการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยให้ผู้ประกอบการนั้นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตนเองให้เกิดเติบโตนะคะ แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งช่วยขยายตลาดสินค้าเกษตรไทยไปสู่ประเทศคู่ค้าที่สำคัญทั่วโลกค่ะ นายสุชาติบอกว่าความสำคัญของการศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ประกอบการทั้ง แปด ราย ในการเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรที่ทันสมัยจากญี่ปุ่น พร้อมทั้งนำความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะกลับมาปรับใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตนเอง ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ทั้งยังช่วยขยายตลาดสินค้าเกษตรไทยไปยังประเทศคู่ค้าที่สำคัญทั่วโลก โครงการนี้ไม่เพียงแค่ยกระดับ SME เกษตรไทยแข่งขันในตลาดโลกได้นะคะ แต่ว่ายังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจเกษตรและขยายตลาดสินค้าเกษตรไทยไปยังประเทศต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน และสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจในระยะยาวนะคะ